สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวบ้านนา ชาแนล อีกแล้ว เอ้ย ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิออกไปไสไหนสิโรคโควิดอีก เออ ไหนที่ฝนตกอีก ทุกมื้อนี่ หาหาหาไอ้เขาเอิ้นหาเงินยากอีหลีพี่น้อง โอ้ซื้อเถอะทุกมื้อนี้หาเงินยากอีหลีอืม มื้อนี้สาวมินสิพามาลงมองอีกคือเก่าเนาะแต่เป็นหม่องใหม่เนาะเขาเอิ้นตรงนี้ว่าเอ่อเขื่อนเขาจุกเนาะ เขื่อนเขาจุกนี่จะอยู่แถวเขาวงแถวหน้าหน้ายาอามพี่น้องเออ เขากำลังมีแมคแมคโครเฮ็ดเขื่อนกันอยู่ข้างหลังนี่แหละ แล้วตอนนี้สาวมินก็สิมาลงตรงข้างๆตรงนี้เนาะ ตรงข้างๆปลาหลายเมื่อวานนี้น้อง น้องเอ่อน้องเคยน่ะ มาลงโอ้ยพี่น้องติดหลายแห้ง เออติดหลายแห้งมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆมากเลยมื้อนี้สาวมินก็เลยมาลงเนาะมื้อนี้ เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องสาวบ้านนา ชาแนลในเด้อจ้ะ เนี่ยล่ะ เดี๋ยวกำลังสิพาย่างลงไปพี่น้อง มันต้องถอดรองเท้าลงไป ถ้าเบิ่งลง โอ้ยขี้ดินแห้งโอ้โอ้โอ้ ขี้ดินหลายแห้ง โอ้ย ไอ้บ่แม่นขี้ดิน ขี้ตม ยาก อึ๊บ ทุลักทุเลเนี่ย
หาหลักหักหลักมาให้สักอันหลัก ข้างหลังน่ะ
เอา เอา ครับ เอาลักไปเสียบมอง เอา พูนหอดจนหนองน้ำพุ่นเหรอ มึง หลายหนึ่ง มองที่ดีมันลงอยู่หมองนู้นบ่แม่นเหรอ มึง หากินกับตามธรรมชาติจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยุคโควิดของเฮา อืม ก็ต้องหากินแบบนี้ล่ะ ตลาดก็ไม่ได้ออกไปพี่น้องเอ้ยตลาด ปลาทอดปลาต้ม อืม หนึ่งปลาสั่นตัว ฮะ เอาลงจากหัวล่ะ
มองว่าร้อยเมตรบ่ฮอดร้อยเมตร
ฮะ
มองว่าร้อยเมตรถึงร้อยเมตรที่ไหนเราไปซื้อ
บ่หอนร้อยเมตรเหรอ
อ๋อนี่นี่ไปถึงหนึ่งร้อยเมตรที่ไหนร้อยเมตรมันไกลกว่านี้ไม่ใช่ สั้นก็มองว่าดี
ของอดีบ่แม่นร้อยเมตรหรือเปล่าสองร้อยเมตรหรือเปล่า ซื้อมองมาใหม่เมื่อวานพี่น้อง ร้อยเมตร แปดเส้นร้อยเมตรร้อยห้าสิบบาท แต่อาโปเพิ่นว่าเพิ่นลงแล้ว บ่ฮอดร้อยเมตรเด้นี่ มีมองแปดเส้นพี่น้องแปดเส้นแล้วก็สามเส้นแล้วก็ ไอ้สามเส้นครึ่งแล้วก็สี่เส้น อืม หาอยู่หากินแบบนี้ละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงนี่แหละพี่น้อง มาลงสักชั่วโมงหนึ่งพอแล้ว พอเดียวต้องไป ซอยน้องเคยเปิดหนายาง อืม เพราะตอนนี้มัน มันกรีดยางให้มาท่านใดพี่น้องมันต้องเปิดหนายางก่อน เปิดหนายางสักมีดสองมีดนั่นเสียให้น้ำยางมันไหล เพราะว่าเฮาหยุดหนายางไปโดนเนาะประมาณสองสามเดือนนะ ก็เลย ไปซอยกันเพราะว่า น้องเคยมันก็ไปซอยซอยข่อยแล้วซอยสาวมินแล้วสวนสาวมินนะ อันนี้เฮาก็ไปซอยเขาให้มันแล้ว เหลืออีกบ่หลายหรอกมั้งเมื่อวานก็ฝนตกอีกเมื่อวานนี่ เอาหลานๆมาซอย อู้ลงไปหัวพุ่น น้ำมันคือคุณวะคือจังเหมือนเขามาลงหรอบอกว่าเนี่ยวะ ฮะ
น้ำมันขุ่นแบบนี้ ใส่เสร็จไปไล่
ฮะ
ใส่เสร็จก็ไปไล่ดู ถ้ามองใหญ่ไม่ติดแต่จะเอามองเล็กใส่
เอามาสามหัวเหรอ
เออ
นี่เบิ่ง แดดฮ้อนคักเด้นี่ กิ่งไม้มันหลาย ตอนนี้ก็ใส่หม้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้อง สามปาก แปดเส้น สามเส้นครึ่งแล้วก็สี่เส้น ยาวหอดพูน ตั้งทำการไล่ปลาพี่น้อง นี่ สาวมินหาหมอง โฮมโฮมยืน เมื่อกี้ปลาโดดโตเป็นไงเลย ทายบ่ทัน กำลังไล่ปลา ขี้ตมมันหลายยืนอยู่หมองนี่ ปลาตกบึงใหญ่เลยเมื่อกี้มันโดดอ่ะ
คือจะใส่ตรงนั้นเลย
พูนต้องไปใส่ผงพูนมองที่อดีใส่พูน
มองเก้าเซนเลยปลาวิ่งชนอยู่แต่ปลามันเล็กกว่ามอง มันเลยไม่ติด
เอ้าปลาเอียงนี่คือดินอยู่หมองนี่
มองตั้งเก้าเซนนะ ถ้ามีตัวติดก็ติดตัวใหญ่อะ มันติด เดี๋ยวจะเอาสามเซนใส่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวจะกู้สี่เซนใส่ข้างๆไม้ไผ่เลย ไล่เลย เก้าเซนใส่ไปแบบนี้เลย
เอาสามเส้นกับสี่สามเส้นครึ่งกับสี่เส้นไปใส่หัวมุมพุ่น
อืมใส่ข้างหน้านี่ไปนู่นเลย
นี่พี่น้องกำลังสียางลงไป อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย ทางยางกับทุลักทุเลแห้งเด้อนี่ อึ๊บ มันลงมา เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี่ปลอดภัยที่เอาไป
มือกอไผ่ปะ กำลังปลดปลา ปลาขาวนี่สีลายก็มูเลยปลาขาว หน่อยมันดิ่นอยู่หมองนี้เด้นี่ เสือกมันหลุดแล้วเด้น่ะ หลักมันหลุด ไล่ปลาแล้วค่ะเนี่ย มันปลามันออกมา โอ้ยไม้ไผ่มันหลายเนี่ยไม่ต้องเข้าไปดอกมองนะนะ นี่ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้อง นี่ ได้ซ้ำนี่เด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจส่องสาวบ้านนา ชาแนลในเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะสวัสดีจ้า พอกัน อี พี สองเด้อพี่น้องเด้อ